วันนี้เป็นวันเด็กเลยเราอ่ะจะขึ้นไปบนดอยช้างครับเขาเต่าสวยอะขอได้ไหมได้ไได้ย <c oughs> นี่โต๊ะใขรเป็นรูด้วยรูทำโต๊ะน้องเป็นรูเหรอพีหอ่หนูเข้ามาที่หลังค่ะใครเป็นตัวการสะกินสอ,องอย่างได้ไหมคะได้ <c oughs> แล้วพี่ถือไงอ่ะให้พีพีช่วยถือกันเต่อสาวคนนี้มันเลิศโอ้ยเห็ดนางฟ้าค่ะเข้าไปดูได้ไหมครับได้ค่ะเอากลับบ้านไหมคะนี่ผักชีผมพยายามปลูกที่บ้านก่อนนนี้ไม่มีอะไรรอดเลยครับ เอาให้ชนะนะหนูถ้ากระตุกแรงกอนหน้าหนูนะสวยเลยกลับไปก็คงต้องมีลูกแล้วเพราะว่าพี่ผิดหลักเด็กวันเด็กมีหน้าแล้วทำอะไรดีเลียงลูก